วันนี้เราก็จะมาอยู่ในรายการสอนเหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมขอเรียกรายการนี้ว่า FULLTORIAL แล้วกัน เนื่องจากว่าผมเห็นในคอมเมนต์คลิปที่แล้วแล้ว ชื่อมันค่อนข้างที่จะดีอ่ะดูเท่ดูดีอ่ะ คนที่คิดชื่อให้ก็เดี๋ยวไปรับรางวัลกับทีมงานนะครับ ผมไม่เกี่ยว แค่นั้นเอง เรื่องจอนะฮะ resolution ต่างๆ การปรับ setting จอ มันมีหมดแหละครับ คนที่ใช้อันไหนโหด อันไหนไม่เก่ง อันไหนเก่งแบบถนัดแบบนู้นถนัดแบบนี้ อันนี้แล้วแต่เราชอบกัน 60 เฮิร์ตซ์นี่มันพอจะแบบขึ้น Radiant ได้ไหม มันก็ได้ครับ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ แต่แค่มันจะเสียเปรียบคนที่เขาเล่นจอเฮิร์ตซ์สูงสูงกว่า ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง setting จอครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพกราฟิก refresh rate เฮิร์ตของจอในเกมนะ ในเกมกราฟิกมีผลไหม ภาพ 4:3 16:9 ต่างกันยังไง Two Stage ที่หลายๆ คนกำลังฮิตฮิตอยู่ในช่วงนี้นะครับผมรีบไปกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ถ้าเรารอช้ามันจะเริ่มเหนื่อยมากกว่านี้ เรื่องจอนะฮะ resolution ต่างๆ การปรับ setting จอ 16:9 1900 หรือว่าจะเป็น 1,200 4:3 หรือว่าจะเป็น Two Stretch ที่ตอนนี้กำลังฮิตๆอยู่ มันมีหมดแหละครับ คนที่ใช้อันไหนโหด อันไหนไม่เก่ง อันไหนเก่งแบบถนัดแบบนู้นถนัดแบบนี้ อันนี้แล้วแต่เราชอบกัน ก็คือปรับ full screen นั่นแหละ อันดับแรก แล้วก็ FPS limit เราปรับ off ให้หมดเลย เพราะว่า FPS ไม่ต้อง limit เยอะ อันนี้ก็ปรับเป็น on บวก boost แล้วกัน เพราะว่ามันเป็น low latency ผมมองว่า 1,900มันดีสุด คือเกมอ่ะเขาถูกเซตมาให้เป็น 1,900 อยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่า 1,900 เนี่ยเวลาภาพมันเป็น Full HD แล้วก็เป้าหรืออะไรมันจะไม่เบลอเกินไป เวลาเราเล่น 1,200 4:3 ไกลๆอ่ะมันจะเบลอครับผม เพราะว่าด้วยขนาดภาพสเกลภาพที่มันจะไม่ใช่ 1080 มันเห็นปะมันจะลดลง 960 หรืออะไรเงี้ยมันไกลๆเนี่ยบางทีจะเห็นศัตรูเป็นแบบไม่ Full HD อ่ะเหมือน Minecraft เลยอะอะไรประมาณนั้นก็มีบ้าง แต่ถ้า 1,900 มันโอเคสุดไง คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาปรับภาพไหนอ่ะมันก็จะ line up ของแต่ละตัวมันก็จะเพี้ยนไปด้วยนะ เพราะว่าใน map อะไรต่างๆ มันจะเปลี่ยนไป คนที่เล่น line up เยอะก็ต้องไปจำ line up ใหม่อีก ตอนนี้มันจะมี Two Stage มาใหม่ละก็คือปรับภาพแล้วก็ตัวอ้วนด้วยแบบที่เทนหรือว่า Chronicle หรือ pro player บางคนใช้ วิธีปรับแต่ละคนมันก็ต่างกัน มันจะมีวิธีปรับของมันอยู่ก็ไปลองปรับกันได้ครับ แต่ผมใช้1,900นั่นแหละ เพราะว่ามันเสถียรสุดแล้วถ้าถามผมนะ ส่วนเรื่องกราฟิกอะครับมันก็อันดับแรกเลยไออันเนี้ย multi thread rendering ก็คือเปิด CPU เราทำงานเต็มที่เอาง่ายๆเปิดไว้ครับ ส่วนอันอื่นก็อย่างที่ผมบอกบางคนเล่น off หมดเลย low หมดเลยก็เล่นได้แล้วแต่คนถนัดเหมือนเดิมครับ อันนี้แต่ผมปรับเป็นอย่างนี้ อันนี้คือส่วนตัวของผมนะ ไม่ค่อยมีใครปรับแบบผมหรอกตอนนี้มันแล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็เป็น vignette ก็คือขอบจอครับผมมันจะมีถ้าเราลองปรับดูแล้วสังเกตที่ขอบจอมันจะมีดำๆกับขาวๆมันช่วยให้เราโฟกัสเป้ามากขึ้น อันนี้ผมปรับ on มาตลอดละเนี่ยถ้าเราปรับ off เนี่ยสังเกตที่ขอบจอของแต่ละคนทางบ้านนะมันจะเนี่ยถ้าปรับ 2 อันมันจะเห็นได้เลยเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นยังไง VSync อันนี้ไม่ต้องเปิดครับผมมันเกี่ยวกับเรื่อง FPS ไม่ต้องเปิดมันจะล็อก FPS ไว้ไม่ดีครับอันนี้ไอ้2ตัวเนี้ยไอ้ที่คูณ4กับคูณ8หลายๆคนถามผมเยอะมากใน stream หรือว่าในช่องแชทมันคือลดการตรงขอบเส้นต่างๆครับถ้าเราปรับเป็น None กับ 1อ่ะเห็นปะเห็นตัวเส้นๆปะขอบเส้นต่างๆเนี่ยมันจะเขาเรียกลดรอยหยักประมาณนี้ผมบอกไงว่าผมไม่ชอบแบบเนี่ยเราสังเกตตรงขอบๆเนี่ยมันจะมีแบบขีดแล้วก็ขึ้นขีดแล้วก็ขึ้นใครที่เคยใช้ Photoshop เนี่ยจะรู้ผมก็เลยปรับเป็น8กับคูณ4ไว้เห็นปะมันก็จะเนียนเลยไม่มีแบบหยักๆขึ้นมาให้เราเห็นผมชอบแบบนี้อันนี้ Improve Clarity ก็คือเพิ่มความชัดความคมของภาพของมุมต่างๆส่วนอันนี้ Bloom ที่ผมเปิดไว้ก็คือผมเป็นตัวเล่นคนเล่นอินิไงพวก Sova Fade หรืออะไรพวกเนี้ยผมเปิดไว้อะมันจะเพิ่มแสงครับเวลาเราสแกนเนี่ยถ้าเราปิดกับเปิดอะมันจะเห็นสแกนต่างกันคือ bloom มันจะช่วยให้เราเห็นตัวที่โดนสแกนชัดขึ้นแสงมันจะจี๊ดขึ้นอะเอาง่ายๆประมาณนั้นถ้าเราปิดมันก็เห็นสแกนอยู่แต่ว่าอาจจะเบาบางหน่อยผมก็เปิดไว้แค่นี้มันไม่ได้ช่วยให้เปิดแล้วตามแล้วมันจะเก่งขึ้นหรืออะไรนะมันแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดครับแล้วก็ประมาณนี้ส่วนอันนี้มันเป็นแบบว่าพวกโชว์แบบว่าเนี่ยเห็นปะ FPS tick rate loss ขึ้นอะไรเน็ตเอาจริงผมว่าปิดไว้เถอะเปิดแค่ FPS ไว้เผื่อแบบเอาไว้ดูว่าตรงไหน FPS ตกคอมเรา lag หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ใครไม่รู้ว่าไหนก็ลองถามผมมาแต่ผมว่าผมน่าจะอธิบายหมดแล้วแหละเรื่องจอเนี่ยครับมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะถามกัน144ควรอัพไป240ไหมไอตัวเฮิร์ตเนี่ยมันก็คือ refresh rate ของจอนะครับผมคือ114เฮิร์ตคือถ้ามีงบอะถ้ามีงบพอแล้วมันแบบไม่ลำบากครับผมแนะนำว่า240เนี่ยถือว่ามาตรฐานแล้วแต่ถ้างบน้อยลงมาหน่อย140ก็ดีครับเพราะว่าสมัยนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเล่น60ละ60เฮิร์ตนี่มันพอจะแบบขึ้น Radiant ได้ไหมมันก็ได้ครับมันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะแต่แค่มันจะเสียเปรียบคนที่เขาเล่นจอเฮิร์ตสูงสูงกว่าถามว่ามันจะเก่งขึ้นไหมถ้าเปลี่ยนไปสำหรับผมนะมันเก่งขึ้น <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างโกงตรงที่ว่ามันเห็นภาพลื่นกว่าครับมันไม่เฮิร์ตมันนิ่งกว่ามันแบบว่าภาพมันลื่นกว่าไม่กระตุกแต่ถ้าถามผมว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมถ้าเรามีงบไม่มากพอเราก็เล่นของที่เรามีอยู่ก็ได้ครับปัจจุบันที่เรามีอยู่ก็ได้แต่ถ้ามีงบหน่อยก็144เฮิร์ต240เฮิร์ตถ้าเรารวยจัดเลย540เฮิร์ตครับแรงสุดละแต่240เฮิร์ตนี่ตอนนี้ถือว่ามาตรฐานนะก็พอพูดถึงเรื่องงบเนี่ยผมก็จะบอกแล้วกันว่าถ้าสมมติสำหรับคนที่มีงบพอมีกำลังทรัพย์เยอะแล้วอยากแบบว่าแบบเพิ่มการเล่นของเราให้มันดีขึ้นรู้สึกว่าแบบอยากจะแบบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันดับแรกสิ่งที่ต้องอัพเลยก็คือคงเป็นจอเนี่ยแหละครับเพราะว่าเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่าแต่ละคนก็น่าจะมีของที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วแต่ว่าจอเนี่ยอย่างที่ผมบอกอธิบายไป240เฮิร์ต360เฮิร์ตมันดีกว่าอยู่แล้วแหละครับรองลงมาก็อาจจะเป็นพวกคอม FPS ให้มันแรงๆขึ้นหน่อยพวก gaming gear มันผมว่าเราก็น่าจะเล่นของเราอยู่แล้วที่แบบดีๆอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับผมสำหรับรายการ FULLTORIAL ในวันนี้ วันนี้ก็ทางทีมงานเนี่ยหยิบจับ 3-4 คอมเมนต์นั่นแหละที่คอมเมนต์กันมาว่าอยากจะให้สอนอันไหนอะไรยังไง ก็ใครสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องตรงไหน หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากรู้อันไหนเพิ่มในเกมที่ผมแบบพอสอนได้ก็คอมเมนต์กันบอกกันได้เลยครับว่าอยากรู้ตรงไหนเพิ่ม agent ตรงไหน วิธีการอะไรสื่อสาร movement หรืออะไรต่างๆ หรือไม่เข้าใจตรงไหนลองคอมเมนต์ถามครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานคัดเลือกมาทำเป็นในคลิปหน้า ต้องบอกว่าทีมงานเราจะคัดเลือกจากคอมเมนต์ที่เป็น Subscriber เท่านั้นกด Subscribe ด้วยฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดทุกอย่างอ่ะกดให้หน่อยให้ครบ100,000 sub อีกนิดนึงครับผมแล้วรายการดีๆอย่างนี้จะมาเรื่อยๆครับอันนี้ก็คือหนึ่งในของรางวัล ที่เรากำลังจะแจกกันเมื่อครบ 100,000 sub ครับผม ตัว Wingman ของ Gekko ครับผมเป็นลิขสิทธิ์แท้จากทาง Riot นะ อันนี้คือรางวัลเล็กสุดนะฮะ ยังน่ารักขนาดนี้ และรางวัลใหญ่สุดจะน่ารักขนาดไหน แฟนๆ คนไหนที่เป็นทั้งเพศชายเพศหญิง ก็เดี๋ยวจะมีบริการส่งพิเศษนะครับ เฉพาะเพศหญิงเท่านั้น เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ ฝากกันด้วยครับ บ๊ายบาย
ไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วงเราจะบินขึ้นไปใหม่ให้มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมกดอันเสียไฟมันท่วมก็จะออกไปล่าฝันบินออกไปให้มันไกลยิ่งกว่าเดิมไม่ว่ากี่ครั้งที่เราร่วง